ประเด็นของคุณสามารถเนี่ยตอนนี้มันสะเทือนเข้าไปในบ้านป่ารอยต่อนะครับเพราะว่าคุณศิระออกมาแฉว่ามีคนบ้านในป่าเนี่ยต่อสายให้ช่วยคุณสามารถ แล้วก็คุณแม่คุณสามารถเนี่ยก็มาเปิดประเด็นอีกว่าถ้าเกิดทำให้ผู้ใหญ่ไม่พอใจเนี่ยคุณสามารถต้องขอโทษด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศลุงป้อมก่อนลุงป้อมเนี่ยปิดปากเงียบไม่พูดเรื่องนี้เลยนะ
ค่ะ
เชิญชมคลิปครับมาแล้ว
ลุงคะสวัสดีค่ะ ลุงคะเรื่องของคุณสามารถนะคะคุณศิระเนี่ยไปกล่าวอ้างว่ามีคนในบ้านป่าโทรไปขอช่วยเหลือคดีคุณสามารถค่ะลุงคะเรื่องนี้จะชี้แจงยังไงบ้างคะ
ท่านคะได้มีการตรวจสอบเรื่องเส้นเงิน100 ล้านบาทบ้างไหมคะ
ท่านคะ
ค่ะ เห็นว่ามี
เหตุการณ์ที่เกิดข่าวที่บอกมาเนี่ยคุณศิระไปอ้างค่ะ ตรงนี้ได้มีการโทรหา ให้ช่วยเหลือคุณศิระไหมคะ
ไม่ตอบ
เมื่อวานนี้นะคะ ภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐค่ะ นักข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปสอบถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถึงกรณีที่นายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐออกมาระบุค่ะว่าคนในบ้านป่าเนี่ยยกหูโทรหาคนคนหนึ่งเพื่อให้ช่วยเหลือคดีที่นายสามารถอดีตรองโฆษกและอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะที่ถูกออกหมายจับในข้อหาฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินรวมไปถึงมีการสอบถามว่าเป็นห่วงนายสามารถไหมซึ่งพลเอกประวิตรค่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะไม่ได้ตอบคำถามใดๆแล้วก็ขึ้นรถเดินทางกลับทันทีค่ะ
เห็นช่วงต้นคลิปไหม ต้นคลิปเดี๋ยวขอวนไปดูต้นคลิปหน่อยนะครับก็
ค่ะ
เห็นลูกรักลุงป้อมอยู่คนหนึ่งอันนี้คุณวัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ยังอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้น้องรักธรรมนัสไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกรักสามารถ
ไปแล้ว
ตอนนี้ป่วย
ค่ะ
ยังไม่ไปยังป่วยอยู่ในเรือนจำนะครับลุงป้อมแกก็ปิดวาจา
อ๋อยังไม่ไป ป่วย ค่ะ
ไม่พูดอะไรเลย
ค่ะ
คราวนี้พอลุงป้อมไม่พูดเนี่ย งานหนักจะไปตกอยู่กับซามูไรกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐคือใครครับสตางค์
ใช่ค่ะ คุณไพบูลย์นิติตะวันนะคะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่คุณศิระเนี่ยออกมาระบุว่าคนในบ้านป่ายกหูโทรหาคนคนหนึ่งเพื่อให้ช่วยเหลือคดีนายสามารถค่ะโดยทางด้านคุณไพบูลย์นะคะบอกว่าไม่ทราบคนที่พูดก็ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วทำไมถึงรู้เรื่องอะไรมากมายดีนักแล้วก็ขออนุญาตให้ช่วยรักษามารยาทด้วยช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปคุณไพบูลย์ค่ะ
ไม่ทราบนะฮะแล้วคนที่พูดก็ ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วนะทำไมจะมารู้เรื่องอะไรดีมากมายนักหนานะฮะ ก็ขออนุญาตว่าช่วยรักษามารยาทด้วยนะฮะ ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในพรรคก็อย่ามาพูดเรื่องในพรรคนะครับฝากไปถึง น่าจะเป็นน้องผมด้วยนะฮะโอเคนะครับครับ
แล้วจะทำยังไงบ้างคะกับกระแสข่าว
มีเท่านี้ ไม่ต้องทำนะฮะเขาอยากพูดอะไรก็พูดไปนะฮะเขาไม่ใช่คนในพรรคนะฮะ เขาไปอยู่พรรคอื่นหรือเปล่าผมไม่ทราบนะฮะแต่ถ้าเขาไปอยู่พรรคอื่นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ไม่ใช่หน้าที่ของพรรคพลังประชารัฐเราไม่มีหน้าที่และอำนาจนะครับครับ
หัวหน้าทราบเรื่องนี้ไหมครับ หัวหน้าทราบเรื่องที่มีคนเอาชื่อไปอ้างไหมเพราะว่า
ท่านจะไปทราบทำไมเรื่องในพรรคก็เยอะแยะอยู่แล้วนะฮะท่านห่วงอยู่อย่างเดียวเรื่องของประชาชนนะครับส่วนเรื่องของคนไปทำอะไร ผิดทำอะไรต่างๆท่านไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยท่านก็ไม่ต้องไปสนใจแต่ว่าถ้าเรื่องประชาชนเดือดร้อนต้องรีบบอกท่านนะครับครับ
อย่างตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเป็นตำบลกระสุนตกของเรื่องแย่ข้อนี้ครับในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ยเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าทางพรรคก็
ก็มี จบไปแล้วฮะไม่ได้ตำบลกระสุนตกเลยฮะนะฮะเราก็อยู่กันได้อย่างสบายไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เรามีระบบป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกอย่างที่ท่านพูดมาทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคทั้งนั้นนะถ้าท่านถามผมต้องถามคนในพรรคนะครับผมขออนุญาต
แล้วต่อไปนี้ทางพรรคอะค่ะจะในการรับสมัครสมาชิกพรรคเนี่ยจะมีการตรวจเข้มมากไหมคะเพราะว่าอดีตสมาชิกเนี่ยก็เหมือนกับไปก่อคดีพัวพันกับฉ้อโกงอย่างเงี้ยเยอะ
ก็สมาชิกพรรคก็คือสมาชิกพรรคนะฮะเราก็เปิดการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับก็ตอนนี้มีอยู่ 57,000 คนนะครับ ผมว่าทุกพรรคก็จะมีปัญหาทำนองเดียวกันนะครับตอนเข้ามาเป็นสมาชิกก็เรียบร้อยดีนะแต่หลังจากนั้นก็มีปัญหากันสุดแล้วแต่ผมยังอยากจะเรียนนะว่าพรรคพลังประชารัฐถ้าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าปัญหาน้อยนะฮะนะแล้วเราก็จัดการปัญหาอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยฮะเราดูแลพรรคให้เป็นที่ทำงานเพื่อประชาชนได้อยู่ตลอดเวลาแล้วที่สำคัญนะฮะอยากจะเรียนว่าท่านหัวหน้าพรรคท่านเอาใจใส่ในการดูแลพรรคอย่างยิ่งแล้วนะฮะขอบคุณมากครับ
คุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ออกมาบอกว่าไม่ทราบโดยคนที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วทำไมถึงรู้เรื่องอะไรมากมายดีนักหนาขออนุญาตให้ช่วยรักษามารยาทด้วยถ้าไม่ได้อยู่ในพรรคก็อย่ามาพูดถึงเรื่องในพรรคค่ะ นักข่าวก็ถามนะคะเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน100ล้านบาทว่าได้มีการตรวจสอบหรือไม่ซึ่งคุณไพบูลย์ก็กล่าวว่านายสามารถไม่ใช่สมาชิกพรรคแล้วเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของพรรคพลังประชารัฐและพรรคก็ไม่ได้มีหน้าที่รวมถึงอำนาจค่ะ เมื่อนักข่าวถามถึงกรณีที่บิ๊กป้อมหรือว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคทราบเรื่องนี้หรือไม่ นายไพบูลย์กล่าวว่าจะทราบไปทำไม เรื่องในพรรคก็เยอะแยะอยู่แล้ว ห่วงอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของประชาชน ส่วนเรื่องของคนที่ไปทำอะไรผิดๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ได้สนใจ ทางนี้ก็ไม่ได้กังวลกระสุนตก เพราะเรื่องของนายสามารถจบไปแล้วพรรคมีระบบป้องกันตัวเองอยู่แล้ว ทุกอย่างที่ออกข่าวไปมาจากคนไหนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคค่ะ
คุณไพบูลย์บอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องกระสุนจะตกที่พรรคพลังประชารัฐเพราะว่าพรรคของเขาเนี่ย มีระบบป้องกันตัวเองอย่างแน่นหนาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ประเด็นของเรื่องเนี่ยนะครับคุณศิระ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปย้อนดูหน่อยสตางค์
ค่ะ
ไอ้ต้นเรื่องเนี่ยคุณศิระเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะหูเขาจะไปได้ยินหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเขาไปกินข้าวกับกลุ่มผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็คือคุณศิระเนี่ยไปทานข้าวกับผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งนะคะโดยระหว่างการรับประทานอาหารเนี่ยก็ได้ยินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะโทรศัพท์แล้วก็มีการเอ่ยชื่อคนในป่าค่ะเนื้อหาเนี่ยประมาณว่าขอให้ช่วยเหลือเรื่องคดีของนายสามารถก็มีการคุยกันอยู่พักใหญ่เลยนะคะโดยที่ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็ไม่ได้รับปากกับคนปลายสายแต่อย่างใดซึ่งก่อนจะวางสายเนี่ยคุณศิระก็บอกนะคะว่าผู้ใหญ่ท่านนี้วางสายคนบ้านป่าแล้วก็พูดว่าแล้วจะช่วยยังไง
คุณศิระก็มองว่ามันสองเหตุผล
ค่ะ
ที่เขาจะช่วยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็ยังรักลูกสามารถอยู่ยังเป็นห่วงลูกสามารถหรือสองกลัวว่าสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันจะโดนชิ่งไปถึงคนบ้านในป่าหรือเปล่าอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
คุณศิระนี่ก็ถือว่าเป็นอดีตหนึ่งในลูกรักนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาถึงขนาดว่าทำหลวงพ่อป้อมอ่ะ
ค่ะ
เป็นทองห้อยคอเข้าสภานะครับแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ท้ายสุดคุณศิระก็ ไม่ได้อยู่กับลุงป้อมละตอนนี้ยังอยู่กับลูกวันหนึ่งคน
ค่ะ
ครับ